สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม เพชรฆาตดาวเหนือนะครับ หมัดเพชรฆาตดาวเหนือ ถ้า ผมพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ แล้วหมัดเพชรฆาตดาวเหนือเนี่ย มันเป็นเครื่องเกมของ PS วัน นะครับ แล้วผมได้ลงมือลงมือถือก่อนนะ แล้วถ้าใครอยากจะเล่นยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าโหลดเกม เพย์ หนึ่ง นะครับ มันจะมีให้ดูนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูข้างล่างนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ บางที ผมพูดอ่ะ มันอาจจะ ผิด
ついに最後の戦いの時はやってきた。ラオウのもとへ向かうケンシロウの胸中には、倒れていった男たちへの思いが走馬灯のように流れている。二人の戦いの結末は
อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้ง
天のみぞ知る。
ケン、あれは。
国王。
ラオウが呼んでいる。リン、バット、お前たちがこの最後の戦いを見届けるのだ。
คือที่จริงอ่ะเขาจับยูเลียมานะครับ แต่เขาก็ ไม่ได้ทำอะไรนะ
このラオウが、邪剣王が夢にまで怯えるというのか。
มันมีภาค
この恐怖を拭い去るには鬼の
The Movie อ่ะ ประมาณสี่ห้า
山の不動の持つ鬼の血が必要だ。
สี่ห้า อ่า The Movie นะครับ มันจะวาดแบบสวยมากอ่ะ
な、何、ユリア様が。はい、ケンシロウ様は
อ๋อ นึกว่า
剣王の後を追っております。
อ่า ไอตัวใหญ่เนี้ย
こうしては。
จบไปแล้วนะ
あれは。
อ๋อ จะ จะไปช่วยเขาตอนนี้หรือเปล่า
不動、己が動かずともこちらから出向いてやったわ。この肉体より恐怖を拭い去り、魔王となっ
หรือว่าคิด อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะว่า
た己の剣と命が必要。
เขา เอ่อ
俺がかつ
คิดเราก็
唯一その存在に恐怖を感じた
ก่อนหน้านี้เขาได้
物の中の鬼の血が必要なの
ฆ่าตัวนี้ไปไง
何故
ผมเลยจำไม่ได้นะครับ
鬼の血を望む。
ต้องขออภัยด้วยนะ
ケンシロウとの対決を前に恐怖したか。不動、鬼人となって我と戦え。さもなくば子供たちは全て殺す。不動、お前の死は無駄にはせぬ。
ทางวิ่งเหมือนเดิมเลย อ๋อ อันนี้แสดงว่าน่าจะตายแล้วนะ อันนี้เขาคิดนะ
貴様の肉体はすでに死んでいるはず。何がこれほど。やはり貴様は何も分かっておらん。何？この帆を済ませるのは子供たちの心。お前に見えるか、この悲しき瞳に宿る力を。こ、悲しみ。のこ、この目は、ケン、ケンシロウ。貴様は俺の剣にケンシロウの姿を見た。
มันมีอ่า หมัดเพชรฆาตดาวเหนือภาคสองด้วยนะครับ
その体に再び恐怖がよみがえったのだ。
ชื่อ มีพระเอกชื่อเคนชิโร่ด้วยนะ
体に
เออ
恐怖が刻まれている限り、
มีเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ไม่ได้อ่านเหมือนกัน
もはや二度とケンシロウには勝てん。
ว่าจะอ่าน แต่
悲しみを知らぬ
การ์ตูนมันเยอะเหลือเกินอ่ะ
勝利はないのだ。
ถ้าใครมีโอกาสไปดูภาคสองนะ อ่า เราก็จะ อ่า ไม่ใช่เราดิ น่าจะ มาบอกกันมั่ง
不動、ケンシロウさん。
か勝ったんだよ、父さんは。
そうか。こ、これからはその手でこの子供たちを、そしてこの時代を抱き包んでくだされ。それがこの山の不動の本望。
นี่ดูหน้าเด็ก เขาต้องทำหน้าเศร้าๆนะครับ <laughs>
ユリア。
ฉากวิ่งเหมือนเดิม
こう思う不動の心。ユリアを思うケンシロウの心。俺を恐怖させたもの、それは愛か。ならばケンシロウに勝つ道は一つ。
五社の星を失った天も悲しんでいる。
ユリアよ。
ラオウ。
このラオウ、いまだに愛を知らぬゆえ悲しみは見えぬ。愛とは、悲しみとは、知るすべは一つ。
ถ้าจำไม่ผิดนะว่า
ユリアよ、お前の命をくれ。
เขาจะสู้กับคินชิโร่เพื่อ อาจะได้ยูเลีย มาครอบครองมั้ง
北斗連気刀鎖。やはりここを。ケンシロウ。うぬの骨と北斗二千年の歴史を葬るに、ここより他に場所はない。
ラオウ、お前が天を握ることはない。野望とともにこの地に眠るがいい。
もう天などどうでもよい。いや、俺が望んだ天とは貴様だったのかもしれぬ。
อ่าต้น
そうか。
ต้นแบบเหรอ
ラオウが目指していたのは
ถ้าพูดถึงต้นแบบน่าจะเป็นไอตัวที่เล่นอะไรนะเขาชื่ออะไรนะผมลืมชื่อแล้ว
この世で最強の男であること。北斗を超え最強であることこそラオウの天だったんだ。
อ่า ซิลเวสเตอร์สตอลโลนนะครับ
ケンシロウよ、
ตอนหนุ่มๆอ่ะ
最強の北斗を誇る者の名はラオウ。
このラオウより
ไม่เชื่อลองหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ก็มีนะครับ
真の強者の歴史は始まるのだ。ケンシロウを
คือเขาชอบแบบ
切り取ってだけよ。
วาดแบบยังไงอ่ะ แบบหลายคนอ่ะ แต่มาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ
北斗究極奥義無双転生の前には死あるのみ。ラオウ、貴様無双転生を。
この俺もこの心を血に染めて
แต่แล้วเอ่อ
悲しみを背負うことができたわ。
ลาโอก็ จะฝึกสำเร็จนะวิชาอะไรเนี่ย
何？
น่าจะประมาณนี้มั่งตอน
ユリア！
ตอนถ้าผมจำได้นะ คือ มีอ่า หมัดดาวเหนือสองคนนะ เขาเลยจะต้องมาฆ่ากันเองนะ
許せユリア。我がうちに悲しみとなって生きよ。
นี่เขาโกหกนะครับ
生まれて初めて女を手にかけたわ。
โกหกเคนชิโร่
ラオウ、
ว่าต่อยยูเลียไปแล้วนะ
貴様ユリアを。
ユリアの命がこの俺に無双転生を吹き込んでくれたわ。来い、ケンシロウ。名もいらぬ、光もいらぬ。このラオウが望むものは剣の勝利。
ならば俺もこの剣で答えよう。
ใจเย็นใจเย็น หันมาดิครับ หันมา โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่นะนี่นะ โอเค อันนี้กดไปมั่วๆนะครับ กดมั่วๆไปก่อนนะครับ ใจเย็นใจเย็น จบ จบนี่หมายถึง อ่า อาจจะมี
神に感謝せねばなるまい。
สู้ต่ออีกรอบมั้ง เราไม่รู้นะครับ
我が前にこれほどの男を送り出してくれたことを。
時も同じく目指した偉大なる長剣に名をこの心
ตอนสู้ใส่เสื้ออยู่นี่
卑劣に焼き付いている。
ถอดตอนไหนเนี่ย อ่า มีสู้อีกนะครับ
よかろう。ならば砕いてみせよ。この剣に我が生涯のすべてを込めて。
โอ้ย จะโดนครึ่งหลอดแล้ว
受けてみよ。心地よき痛みというべきか。
ใจเย็นใจเย็น
我らはこの日を待ち続けていたのだからな。
กดมั่วๆไปครับ โอเค นึกว่าจะตายซะแล้ว
次の一撃が我らの最後の別れとなる。受けてみよ、我が前例の剣。うわ、天に滅せい、ケンシロウ。
เดี๋ยวตอนลาโอตายเขาจะต้องตายเท่ๆนะครับ ยืนตาย ชูมือขวาด้วย อ้อ
バカな。俺のこのラオウの前例の剣が。ラオウ、お前の心は一人だが、俺の心には長兄ラオウへの思い、ユリアへの思いが生きている。天をも砕く剛剣もこの一握りの心を砕くことはできぬ。
สกัดจุดขา
俺は北斗の長剣、
สกัดสกัดจุดขา
死にも誇りがある。
ตัวเองนะ
見せようぞ、世紀末覇者剣王の生き様を。ケンシロウ、このラオウまだ死んではおらぬぞ。
เพื่อไม่ให้ล้มนะครับ จริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะ ในการ์ตูนนะครับ แต่ในนี้ไม่รู้นะ
ユリアさん、
จำไม่ได้ครับ
まさか。
ケンシロウ、貴様と俺は全てにおいて互角のはず。我が剣で砕けるはずがない。うわすでに見切っておったか。我が剣にもはやお前を砕く力など残っておらぬか。ラオウ、今こそ悟った。お前は今日まで死を見切って生きてきた。熾烈なる友との戦いの中、生と死の狭間を見切ったのだ。
ถ้าเป็นเนื้อเรื่องในการ์ตูนน่าจะน่า ไม่ต้องน่าจะ
友か。
มีต่อครับ
俺には
มีต่อหลังจากที่ลาโอตายนะ
友と呼べるのは
ไปต่ออีกนิดนึง
時だけだった。
ไม่นิดอ่ะก็ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ
見せてくれ。このラオウを倒した男の顔。
กลับไปเกาะ ที่เอ่อ เคนชิโร่มานะครับ มันมาจากเกาะอะ
見事だ、弟よ。姉さん。
ユ、ユリアさん。ケ、ケン、ユリアさんが、ユリアさんが生きている。
何？行け。
ケ、ケン。
ユリア。
มันโกหกว่า
ユリア、
ยูเลียตายไปแล้วนะครับจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรนะ
お前の命はあと数年はもとう。残る余生、ケンシロウと二人、静かに幸せに暮らせ。
ラオウ。
さらばだ、ケンシロウ。俺もまた天へ、時のもとへ帰ろう。このラオウ、天に帰るに人の手は借りぬ。うわ。
我が生涯に一片の悔いなし。
อ๋อ ไอ้แก่ยังไม่ตายนะครับ
見るがいい。今この世に光がよみがえったのだ。だが、ラオウ、ケンシロウ、そしてユリア様がいなかったら、この世は永遠に闇に閉ざされていただろう。
ラオウよ。俺にはあなたが最大の友だった。
この暴力の荒野は恐怖によって統治するより術はなかった。しかし恐怖による統治に真の安らぎはありません。統一を果たしたラオウは自分が愛を持つ者に倒され、取って代わられることを願っていたのでは。私にはそう思えてなりません。
ラオウよ、時とともに眠れ。俺はあなたの生き様を胸に Hokuto no ken 伝承者として生きよう。
だ、ダメパット。絶対に追わないって約束したでしょ。二人だけにさせてあげて。二人だけで静かに。でもいつかいつかきっとゲンは帰ってくる。きっと。
虚勢は落ち、この世に光がよみがえった。男たちの血によって人々に笑顔がよみがえった。戦いの歴史に終止符を打ち、男たちは傷ついた体を休める。再び時代が必要とするその時まで。
จบ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน
光の中で揺れてるお前の微笑み、足音だけを残して闇に消えるシルエット、満たされ羽ばたき女神が背中向けて今。だから今日より明日より愛が欲しい、夢より愛する君が欲しい、すべてが。
อ๋อ พรุ่งนี้จะได้มา อ่า ตอนจบแล้วนะครับ นั้นเราเข้าไปดูกันว่า อ๋อ ฉากจบนะ นี่ครับ เห็นป่ะ ครบ
俺の名を
อ๋อ เลือกต่อสู้นะครับ
すぐ地獄行きに。
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นวันหลังดีกว่า
てめえらの。
貴様に俺の剣が見切れるか。お前はもう死んでいる。